สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ 22 สิงหาคม 2566 นะกับช่อง YouTube เล็กๆนะครับ ทีใครทีมัน Channel วันนี้เราก็มาพบกันสายๆหน่อยนะ ซึ่งวันนี้ก็มีเหตุการณ์สำคัญจะเกิดขึ้นนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองไทยเลยนะครับ ก็คือที่รัฐสภานะครับ ก็จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็นำโดยพรรคเพื่อไทย ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็คงจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทย อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ เหตุการณ์ที่ 2 ก็คือวันนี้เป็นกำหนดการกลับประเทศ กลับบ้านเกิดเมืองนอนของอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งมีผลงานทำให้ประชาชนลืมไม่ลงนะซึ่งละเหตุละหกละเหินออกจากประเทศบ้านเกิดเมืองนอนไปรวมแล้ว 17 ปีเต็มๆนะนายกทักษิณชินวัตรก็จะกลับบ้านกำหนดการก็ประมาณ 3 โมงกว่าๆนะ 9 นาฬิกากว่าๆวันนี้ก็ดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างนะแล้วก็คือนี่คือวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ต้องจารึกเป็นประวัติศาสตร์นี่แหละทั้งเกิดเป็นคนก็ลำบากอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าฐานะจะร่ำรวยหรือยากจนนะครับ ล้วนทุกคนก็ล้วนมีปัญหาและอุปสรรคแต่ว่ามันสำคัญว่าใครจะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ ใครจะมีความอึดความทนความเพียรพยายาม ถ้าใครยอมก็แพ้นะ แต่ถ้าเราไม่ยอมนะ สักวันหนึ่งความสำเร็จก็จะเป็นของเรานะ เหมือนกับน้องคนเนี้ยนะครับ ที่เราจะกล่าวถึงในช่วงนี้จะกล่าวถึงเป็นประจำเลยในช่องก็คือคำหล้านะน้องคำหล้าเป็ดน้อยลำละครเพชรลำเพลินนะก็เพลงในช่วงนี้ก็ยอดวิวก็กำลังขึ้นไปเรื่อยๆ เพลงหอบฝันข้ามโขงเนี่ยซิงเกิลแรกของน้องเนี่ยทุกวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยก็ดูยอดไปก็ตกไปประมาณ 580,000 แล้ว นะก็คงจะทะลุ600,000นะวันนี้น่าจะ600,000นะ600,000ขึ้น อีกสัก 3-4 วันก็คงจะทะลุล้านนะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ อยากจะเชิญชวนให้ใครที่ยังไม่ฟังนะลองฟังดูเปิดใจฟังดู เป็นการผสมผสานสองวัฒนธรรมนะ วัฒนธรรมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นะเนื้อร้องเนี่ยคนไทยแต่งนะ คำก็เป็นคำไทยนี่แหละ แต่ว่าคนร้องนะครับบางคำเขาก็ออกไม่ได้นะ อย่างเช่นพอพานอย่างเงี้ยเขาออกไม่ได้ เขาจะออกเป็นผอผึ้ง ชอช้างเขาออกไม่ได้เขาออกเป็นซอโซ่นะฉะนั้นคำว่าเซียเนี่ยพวกเราไม่ต้องสงสัย คำว่าเซียก็คือเชียร์นั่นเองนะ หรือคำว่าชัวเนี่ย คำว่าชัวเนี่ยเขาออกเป็นซัว <laughs> ถ้าไม่ฟังดีๆก็อาจจะมองเป็นชั่วแต่ไม่ใช่ชั่วนะครับคำนี้คำในเนื้อเพลงก็คือคำว่าชัว งานชัวเงินชัวนะ แต่น้องเขาเสียงร้องของน้องเขานะ เป็นภาษาเขานะครับลิ้นเขาเคยคุ้นเคยก็ออกเป็นเสียงซัว เป็นเสียงเสีย เสียงเสียนะครับอันนี้ก็ ลองฟังดู ฟังแล้วดนตรีก็สบายๆเนื้อร้องก็บ่งบอกนะครับความเป็นมาความเพียรพยายาม ความมีน้ำใจนะมีสองเรื่องนะ ในเนื้อเพลงเพลงนี้มีสองเรื่องที่เราควรพิจารณานะก็คือหนึ่งก็คือความเพียรพยายาม ความกล้าที่จะเผชิญกล้าที่จะสอดแสวงหา เพื่อเปิดโอกาสให้ชีวิตตัวเองนะครับ พบในสิ่งที่มันดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความเมตตากรุณานะความเอื้ออาทรของนิสัยคนไทย ไทยอีสานเนี่ยโดยเฉพาะไทยอีสานนะ แต่มีความเมตตานะมีความเมตตากรุณามีความ สงสารคนที่ ขาดที่พึ่งหรือว่าคนที่มีความพยายามนะ จะสนับสนุน มาเปิดโอกาสให้คนที่มีความพยายามคนคิดดีทำดีนะ นี่คือสิ่งมีสองเรื่อง ฉะนั้นเมื่อสองเรื่องนี้มาพบกันนะครับระหว่างเรื่องความเพียรพยายามกับความเมตตาความเอื้ออาทรเนี่ย ก็ทำให้เกิดผลงานขึ้นมาประดับในวงการ เพลงขึ้นมาก็คือเพลงหอบฝันข้ามโขงนี่แหละ เป็นการผสมผสานสองเรื่องสองวัฒนธรรมนะวัฒนธรรมฝั่งผู้ไทยฝั่งลาวนะครับ นะกับผู้ลาวไทยอีสาน
กับนี่เลย ชุดสุด
ก็เกิดเป็นผลงานที่ เกิดเป็นผลงานที่น่าฟัง อันนี้ก็พวกเราทุกคนก็ให้โอกาสช่วยกันสนับสนุน คนทำดี คนคิดดีทำดีนะ วงเพชรลำเพลินนะ ผู้ให้โอกาสก็ต้องพูดย้ำอีกทีนะ พูดย้ำอีกที พูดย้ำบ่อยๆนะครับ ทุกคลิปนะ ในช่วงนี้ก็คือเพชรลำเพลิน ผู้ใหญ่สายจวด คุณพร คุณย่าสุภาพนะ สมาชิกวงเพชรลำเพลินเนี่ยนะ ก็ต้อนรับก็ให้โอกาส อีกสักหน่อยนะครับ วงเพชรลำเพลินเนี่ยก็จะเป็นหลังจากที่จุดกระแสของเป็ดน้อยนะ คำหล้าขึ้นมาติดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมีคุณเต้นะ พระเอกเต้ น้องเต้นะครับ น้องไฮ น้องลูกบน น้องอองฟอง น้องหลายคน แล้วก็ทายาทนามวงศาโดยตรงนะครับ มีทั้งรถเมล์นะครับ เชอรี่ นีน่า น้องมุก พวกนี้นะครับ พวกก็เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นนะครับ เพลงต่างๆ ผลงานต่างๆ ก็จะออกมา พวกเราแฟนคลับ แฟนเพลง แฟนหมอลำ ก็จะได้ชมผลงาน ในช่วงนี้ก็ฝากนะครับ ฝากทั้ง FC ทั้งสองฝั่งนะ โดยเฉพาะฝั่งซ้ายนะ ในช่วงนี้ก็กำลังนะครับ YouTube หลายช่อง ทางฝั่งซ้ายก็ช่วยกันสนับสนุนอยู่นะครับ ช่วยกันโปรโมทอยู่ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาหลายเรื่องนะครับ ด้วยเศรษฐกิจ ภาวะเศรษฐกิจทางฝั่งลาวนะครับ ในช่วงนี้ก็เจอภาวะเงินเฟ้อหน่อยนะครับ อาจจะไม่มีเวลาที่จะมาฟังเพลง ไม่มีเวลาที่จะมาปั่นเพลงนะครับ YouTube หลายช่องนะครับ ทั้งแพรวา น้องแพรวา น้องนุ ได้น้องยุนะครับ น้องสายฝน น้องลินดา น้องปลาบูเนี่ย น้องต้นพวกนี้นะครับ น้องหลายๆคนนะครับ ที่พรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ที่เป็นคนลาวที่อพยพไปอยู่ต่างประเทศก็ช่วยกันอยู่นะครับ อย่างคุณสอนคุณพรอย่างเงี้ยนะ ก็ฝากไว้นะแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ รอลุ้นกันว่าวันนี้ประวัติศาสตร์นะครับ สองเรื่องจะเกิดขึ้นไหมในแผ่นดินไทยนะ นอกจากเพลงน้องคำหล้าแล้วก็หอบฝันข้ามโขงก็มีเรื่องท่านอดีตนายกทักษิณกลับบ้าน การโหวตเลือกนายกนะ หวังว่าข่าวดีคงจะเกิดขึ้นกับคนไทยนะ พวกเราก็ใจช่วยนะครับ ทุกเรื่องนะครับ อย่าแบ่งแยกกันเลย ขอให้รักกันสามัคคีกัน ฝาก YouTube ช่องเล็กๆนะครับ ที่ใครที่มันชาแนล กด Subscribe นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ